ຮະ ເປັນຫຍັງຕ້ອງເພິ່ງພາອາເມລິກາວ່າຊັ້ນຕິ? ໂອ້ ສະແດງວ່າບໍ່ເຊື່ອເດ້ນີ້ວ່າ ທົ່ວໂລກນີ້ຕ້ອງເພິ່ງພາອາເມລິກາ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງອຸປະສົງອຸປະທານຕ່າງໆນີ້ ກໍເລີ່ມແລ້ວມາຈາກອາເມລິກາ ທົ່ວໂລກເລີຍ. ເອົາ ຈິ້ມໆກໍໄດ້ນະ ເພຈຫຼັກ ສື່ຫຼັກຂອງລາວນີ້ ກໍຍັງໃຊ້ສື່ Facebook ຂອງອາເມລິກາ ໃຊ້ YouTube ອາເມລິກາເນາະ. ແອັບອື່ນມີບໍ່? ມີ. ຂອງຣັດເຊຍມີບໍ່? ກໍ VK ນັ້ນເດ້ ກໍເຂົ້າໄປຫຼິ້ນຕິລະ ແລ້ວໃຜຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງນຳເຈົ້າເນາະ. ອັນນີ້ຄືນ້ຳຈິ້ມເນາະ ໃຫ້ເຫັນເລີຍວ່າທົ່ວໂລກເພິ່ງພາອາເມລິກາເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ຄລິບທີ່ແລ້ວ ແອດມິນໄດ້ເຮັດຄລິບກ່ຽວກັບເນາະ ອາເມລິກາຂຶ້ນພາສີ 40% ປະເທດລາວ ປະເທດລາວບໍ່ແຄບໍ່ຫວັ່ນໄຫວເນາະ ຫັນຫຼັງໃຫ້ອາເມລິກາໄປຮ່ວມມືກັບຣັດເຊຍແນວນັ້ນແນວນີ້ ກໍມີຄົນເຂົ້າມາຄອມເມັນຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ ເລື່ອງລະບົງລະເບີດ. ຄັນບໍ່ເຊື່ອວ່າທົ່ວໂລກຕ້ອງເພິ່ງພາອາເມລິກາ ດຽວໃຫ້ນັກສືບອອນລາຍຂອງພວກເຮົາມາເວົ້າສູ່ຟັງ. ຖ້າພ້ອມແລ້ວໄປເບິ່ງກັນເລີຍ.
วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจจะเคยสงสัยว่า ทำไมโลกต้องพึ่งอเมริกาทุกอย่าง สงสัยไหมล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรม เทคโนโลยี หรือแม้แต่แนวคิดทางวิทยาศาสตร์ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ ล้วนแล้วแต่มีต้นกำเนิด หรือผ่านการพัฒนาจากประเทศอเมริกาทั้งสิ้นค่ะ จุดเริ่มต้นของนวัตกรรมก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่า หากไม่มีอเมริกา โลกก็จะไม่พัฒนาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์นะคะ หนึ่งในสิ่งที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลก็คือเครื่องบินและหลอดไฟ หลายคนคงคุ้นชื่อพี่น้องตระกูลไรท์ ผู้ประดิษฐ์เครื่องบินลำแรกของโลก ซึ่งมาจากอเมริกานะคะ รวมถึงโทมัส เอดิสัน ผู้คิดค้นหลอดไฟที่ใช้ได้จริงเป็นคนแรกของโลก ก็เป็นคนอเมริกันเช่นกันค่ะ แม้ก่อนหน้านั้นจะมีความพยายามจากนักวิทยาศาสตร์หลายประเทศในยุโรป แต่ที่ทำให้มันใช้งานได้จริงและแพร่หลายไปทั่วโลก ก็คือฝีมือของคนอเมริกันค่ะ อเมริกามีศูนย์กลางของวิทยาศาสตร์และการศึกษา นักค้นคิดประดิษฐ์ นักแร่แปรธาตุ อเมริกายังเป็นประเทศที่รวบรวมนักคิด นักประดิษฐ์ และนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเอาไว้มากที่สุดนะคะ มหาวิทยาลัยชื่อดังอย่าง MIT Harvard หรือ Stanford กลายเป็นแหล่งผลิตบัณฑิตนักปราชญ์ที่ผลักดันนวัตกรรมระดับโลกออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ แม้บางเทคโนโลยีจะเริ่มต้นจากยุโรป เช่น ปรัชญา วิศวกรรม หรือการแพทย์ในยุคแรก แต่อเมริกาก็มีบทบาทอย่างมากในการต่อยอดและนำไปใช้จริงในระดับโลกค่ะ เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่คิด แต่ยังสามารถเปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นสิ่งที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเลยค่ะ บริษัทเทคโนโลยีระดับโลก ทุกวันนี้ถ้าเรานึกถึงบริษัทด้านเทคโนโลยีที่มีอิทธิพลต่อชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็น Google, Apple, Microsoft, Amazon หรือ Facebook ทั้งหมดนี้ก็คือบริษัทจากอเมริกานะคะ โทรศัพท์ที่เราถืออยู่ คอมพิวเตอร์ที่ใช้ทำงาน หรือแม้แต่ระบบ AI ที่ใช้ประมวลผล ก็ล้วนแล้วแต่มีต้นทางจากอเมริกาทั้งสิ้นค่ะ เพราะที่นั่นมีทั้งทุนวิจัยขนาดใหญ่ บุคลากรที่มีความสามารถ และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ตลอดเวลาค่ะ สังคมที่เปิดโอกาสและส่งเสริมนวัตกรรม อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้อเมริกาเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมก็คือ ระบบสังคมและเศรษฐกิจที่เปิดกว้างค่ะ ประเทศนี้เปิดรับแนวคิดใหม่ๆ ส่งเสริมนักวิจัยด้วยงบประมาณมหาศาล และที่สำคัญคือ มีวัฒนธรรมที่กล้าคิด กล้าทำ แม้จะล้มเหลวก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ สิ่งแวดล้อมแบบนี้แหละค่ะ ที่ผลักดันให้เกิดนวัตกรรมอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่คิดค้นเท่านั้นนะคะ แต่ยังผลักดันให้เกิดธุรกิจใหม่ๆ และระบบเศรษฐกิจที่หมุนเวียนอย่างรวดเร็วอีกด้วยค่ะ แม้จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เริ่มต้นจากยุโรปหรือประเทศอื่น แต่อเมริกาก็สามารถนำมาพัฒนาให้ล้ำหน้า และกลายเป็นสิ่งที่ทั้งโลกต้องใช้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมโลกถึงดูเหมือนจะต้องพึ่งอเมริกาในทุกเรื่องนะคะ แล้วทำไมล่ะคะทำไมอเมริกาถึงพัฒนาได้ดีกว่าประเทศอื่นทั่วโลก หนึ่งในคำตอบสำคัญก็คือ ระบบการปกครองที่เปิดกว้างค่ะ ที่นั่นคนสามารถคิดได้อย่างอิสระ กล้าเสนอไอเดียใหม่ๆ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกต่อต้านหรือโดนปิดปาก ใครเก่ง ใครมีความสามารถ เขาก็ยอมรับและเปิดทางให้พัฒนาเต็มที่เลยค่ะ ตรงกันข้ามกับบางประเทศในอดีต อย่างเช่น สหภาพโซเวียต ที่แม้จะมีนักวิทยาศาสตร์หัวก้าวหน้า แต่ถ้าความคิดนั้นไปไกลเกินควบคุม หรือไม่ถูกใจผู้มีอำนาจ ก็อาจจะถูกกำจัด หรือถูกทำให้หายไปจากระบบเลยนะคะ สุดท้ายก็ไม่มีใครกล้าเสนออะไรใหม่ๆ ทำให้ความรู้และนวัตกรรมมันหยุดอยู่แค่นั้นเองค่ะ และในหลายประเทศก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่เหมือนกันนะคะ คนเก่งบางคนไม่มีโอกาสได้แสดงความสามารถ บางครั้งไม่มีแม้แต่ทุนสนับสนุนจากภาครัฐ สุดท้ายก็ต้องอพยพไปอยู่อเมริกา เพื่อให้ความคิดของตัวเองมีพื้นที่ค่ะ และที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่ว่าเราจะอวยอเมริกาหรือเข้าข้างแต่อย่างใดนะคะ แต่ถ้ามองกันแบบเชิงประจักษ์หรือดูตามข้อเท็จจริงแล้ว ประเทศไหนที่เป็นพันธมิตรกับอเมริกา ส่วนใหญ่ก็มักจะพัฒนาอย่างรวดเร็วค่ะ เราลองมองไปที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้สิคะ หลังสงครามโลก ญี่ปุ่นพังทั้งประเทศ แต่กลายเป็นประเทศเศรษฐกิจอันดับต้นๆของโลกในเวลาไม่กี่สิบปี เกาหลีใต้เองก็เคยเป็นประเทศยากจน แต่ทุกวันนี้ส่งออกเทคโนโลยีระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นชิป โทรศัพท์ หรือแม้แต่ซีรีส์เลยค่ะ ส่วนเยอรมนีหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ตกเป็นฝ่ายแพ้เหมือนกัน แต่เพราะได้รับการฟื้นฟูจากฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะอเมริกา เยอรมนีก็กลับมายืนได้อย่างแข็งแกร่ง และกลายเป็นหัวหอกของเศรษฐกิจยุโรปเลยค่ะ ในขณะที่บางประเทศอย่างจีน หรือแม้แต่อดีตสหภาพโซเวียต แม้จะพยายามสร้างของของตัวเอง แต่สุดท้ายก็ยังต้องส่งนักเรียน หรือนักวิทยาศาสตร์ของตัวเอง ไปเรียนรู้หรือศึกษาจากอเมริกาก่อนนะคะ ถึงจะกลับมาต่อยอดเป็นของตัวเองได้ อย่างจีนเองแม้จะเป็นคู่แข่งของอเมริกา แต่ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจแล้ว จีนก็คือฐานการผลิตใหญ่ที่สุดของโลก ที่แบรนด์อเมริกาส่วนใหญ่ใช้ในการผลิตสินค้าทำให้จีนพัฒนาอย่างรวดเร็ว และมีแนวโน้มจะแซงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่ว่าจะแซงได้ถึงไหน อันนั้นก็ต้องดูกันยาวๆค่ะ ยังตอบไม่ได้แน่นอนนะคะ สิ่งสำคัญก็คือไม่ใช่แค่นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเท่านั้นนะคะ แต่ระบบการเงิน การลงทุน ตลาดทุนตลาดหุ้น ทั้งหมดนี้ก็ล้วนแล้วแต่หมุนเวียนผ่านอเมริกาเป็นหลักค่ะ แบรนด์ดัง ๆ ที่ติดตลาดหุ้นโลก ส่วนใหญ่ก็เป็นของอเมริกาทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น Amazon Apple Microsoft หรือแม้แต่ Netflix ที่เราดูกันทุกวัน ที่ประชากรของโลกนิยมและบริโภคเยอะที่สุด หุ้นของบริษัทเหล่านี้ก็อยู่ในตลาดสหรัฐ ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางการลงทุนของคนทั่วโลกค่ะ ดังนั้นเงินทั่วโลกจึงไหลเข้าสู่อเมริกา ผ่านการลงทุน ผ่านบริษัท หุ้น หรือตลาดหลักทรัพย์ และผ่านเทคโนโลยี เรียกได้ว่าบางประเทศแม้จะไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวย แต่ใครมีเงินทุนก็มักจะเลือกเอาไปไว้ในหุ้นอเมริกาทั้งนั้นค่ะ ถ้าถามว่าเงินดอลลาร์จะกลายเป็นเศษกระดาษได้หรือไม่ ที่มีบางกระแสข่าวบอกว่าเงินดอลลาร์จะกลายเป็นแค่กระดาษกงเต็ก อันนี้ก็อาจจะเป็นจริงได้ แต่จะเกิดขึ้นจริง ก็ต่อเมื่อทั่วโลกไม่ต้องการเทคโนโลยี ห้างสรรพสินค้าหรือแบรนด์อเมริกาอีกต่อไปนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้ายังไม่มีใครหรือประเทศไหนมาแทนที่ในระดับที่ว่านี้ได้ US ดอลลาร์ก็ยังคงเป็นแกนกลางของโลกใบนี้ไปอีกนานแน่นอนค่ะ ถ้าหากถามว่าคนที่จะมาแทนที่อเมริกาได้อาจเป็นจีนหรือรัสเซียตามที่มีคนบางกลุ่มเชื่อหรือไม่ ดิฉันก็ต้องขอตอบเลยนะคะว่า ไม่แน่นอนค่ะ แต่ถ้าหากประเทศเหล่านั้นเป็นประเทศที่มีอิสระทางด้านความคิดอย่างไม่มีจำกัด หรือเป็นประเทศที่ไม่ใช้อำนาจที่มีรัฐบาลมาเอี่ยว เพื่อตัดขาการพัฒนาเพื่อครอบครองอิทธิพลทางด้านการเป็นเจ้าแห่งนวัตกรรม ขอยกตัวอย่าง Apple และ Microsoft ยังมีการฟ้องกันในเรื่องของการผูกขาดทางด้านนวัตกรรม หากไม่มีกฎหมายข้อนี้มีอยู่ในระบบการปกครองอเมริกา โทรศัพท์สมาร์ทก็คงจะสิ้นสุดในยุคนั้น จะไม่มีการพัฒนาต่อโทรศัพท์ที่มี iPhone 15 16 คอมพิวเตอร์ก็จะหยุดที่ Windows XP จะไม่มี Windows 11 จนถึงทุกวันนี้ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ด้านนวัตกรรม อเมริกาก็ยังมีกฎหมายมาป้องกันการผูกขาดการพัฒนา กฎหมายข้อนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้มีการพัฒนาอย่างไม่มีขีดจำกัดในประเทศอเมริกา รวมถึงมนุษยชาติทั่วโลกทำให้นวัตกรรมทั้งหมดเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของโลก แล้วแพร่ขยายพัฒนาไปทั่วโลก นี่คือสิ่งสำคัญหรือเป็นหัวใจหลักที่แท้จริง ในสมการที่ว่าความพัฒนาอย่างแท้จริงและลึกซึ้งที่สุด ในจุดนี้ถ้าหากประเทศอื่นทำได้ดีกว่าอเมริกา วันนั้นอเมริกาก็จะกลายเป็นตำนานของความเป็นมหาอำนาจโลกอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญหากประเทศไหนจะมาแทนที่อเมริกา ประชากรทั่วโลกต้องยอมรับในการบริโภคสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมที่เหนือกว่าอเมริกาเท่านั้นนะคะ ถ้าหากไม่เชื่อลองถามความรู้สึกตัวเองดูนะคะว่า ระหว่างสินค้าอเมริกา หรือประเทศที่เป็นคู่ค้าของอเมริกา กับสินค้าที่ไม่ใช่อเมริกา ไม่อยู่ในเครือของอเมริกา หากคุณมีเงิน คุณจะเลือกสินค้าหรือนวัตกรรมประเทศไหน ลองนึกดูนะคะ นั่นแหละค่ะ คือคำตอบ ทั้งหมดนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่ดิฉันนำมาเสนอ ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบประเทศไหน แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราควรเรียนรู้จากสิ่งที่เขาทำได้ดี เพื่อเอามาต่อยอดให้กับประเทศของเราด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนักสืบออนไลน์ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
แม่นบ่แหละพี่น้อง มีหยังคัดค้านบ่พวกเจ้า ถ้าแม่นว่าบ่มีอเมริกาเนี่ย ยุ่งเด้โลกใบนี้ สิ่งสำคัญเนี่ย โอ้ เผด็จการมักเด้ คันบ่มีอเมริกาเนี่ยเนาะ คนนี่ก็สิมีความลำบากหลายกว่านี้ อาจสิย้อนไปหลายสมัย นี่แหละเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยอาจยังสิคิดบ่ถึงว่าอเมริกาเนี่ยเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้โลกนี่สะดวกสบายขึ้นเนาะ ถ้าแม่นว่าสิมีประเทศที่เป็นมหาอำนาจโลกแทนอเมริกาได้บ่ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างแหละสิเฮ็ดให้เป็นเจ้าโลกได้ มันบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าสิแข็งแกร่ง มีอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยเนาะ แล้วก็สิเป็นเจ้าโลกได้ บ่แม่นเด้ มันมีหลายปัจจัยหลายแนวพี่น้องเนาะ โอเค สำหรับมื้อนี้ขอขอบอกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติมาติดตามฟังรับชม หรือกดไลค์ กด Subscribe เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป EP ต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สบายดี บาย ยอมรับให้ได้